ล่าสุด FC แฟนคลับสุดปลื้มกำลังใจจากพ่อออนไลน์ถึงลูกสาวหล่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสู่ๆเด้อลูกอ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผาคนโกสุริโยบันทา มิตะโกไปหนาโกไปหนาอีหลีล่ะพี่น้อง
สภาพนี้ยังโกอยู่ติพยาผาน
หนาวแม่
มันเป็นจังไดคือได้ห่มผ้าหนาขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยจักเป็นจังใดดอกอย่างนี้นี่ล่ะน้อยเขาว่า
ว่าจังไดอีกล่ะ
หนาวบ่มีเสียผ้าหมุนแจฝากับพ่ออยู่ หนาวบ่มีเข่าอยู่ท้อง จักสิหมุนอยู่แจใดพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่บ่ <laughs> เอาล่าสุดเป็นจังได FC แฟนคลับสุดปลื้มเนาะพี่น้องเนาะกำลังใจออนไลน์ถึงลูกสาวหลานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผู้เป็นพ่อไปอยู่วงสองมื้อนี้เพราะว่าอีหยังหลังจากที่เปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อนี้พี่น้องถือว่าเป็นงานแรกแหกหมานเพียงคำผาน
อืม อืม อืม
FC แฟนคลับผู้ใดบ่ทันได้รับบ่ได้นอนรอชมไลฟ์สดเพิ่นไลฟ์สดให้เบิ่งทั่วโลกตัวให้ผาน ไลฟ์สดชมฟรีสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์แสดงอยู่พุละทางจังหวัดมหาสารคามแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโอ้โหเรียกว่า
อืม อืม
ผู้เป็นพ่อไว้วางใจได้เพียงคำผาน
ครับ
ไว้เนื้อเชื่อใจลูกสาวหล่าให้ดูแลทางวงหนึ่งวงใหญ่วสันเถาะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามบาที่นี่ อยู่คนละหมองกันแม่นบ่ลูกสาวอยู่วงหนึ่งผู้เป็นพ่ออยู่วงสอง
อืม
โทรหากันพยาผานโทรหากันเป็นจังไดลูกทางนั้นเป็นจังไดคนหลายไปสาเต็มไปจังสี่แหม
อืม
พอ FC แฟนคลับมาขอถ่ายรูปหลายหลายจังสี่แหม
ขอถ่ายรูปให้
ขอถ่ายรูปกับบอสโจ
ห่วย
ขอถ่ายรูปกับบอสโจเพิ่นอ้างผู้เป็นลูกสาว
อืมอืม
บาทที่นี่ กะคนไปขอถ่ายรูปกับบอสโจก็หลายอีหลีนั่นล่ะพยาผาน พอบอสโจว่าจังไดก็อันมื้อนี้อุ๋งอิงบ่ได้เกิดเพิ่นว่ามื้อนี้อุ๋งอิงบ่ได้เกิดเพราะว่าอีหยังเพราะว่าอุ๋งอิงไม่ได้มาพ่อก็ได้เกิดคนเดียว
อืม อืม ครับ
แต่ว่าตัดภาพไปบาดที่นี่
อืม
ตัดภาพไปผู้เป็นพ่อสิฮู้บ่ว่าป้าถึงถูก FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีไปขอถ่ายรูปกับลูกสาวนี่อะหยะพยคำผาน
อืม
วงหนึ่งกับบ่แพ้วงสองวงสองกับบ่แพ้วงหนึ่งคือว่ามื้อนี้กินกันบ่ลง
ครับ
แล้วสำหรับ FC แฟนคลับผู้ใดอยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดมหาสารคามสามารถไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้พี่น้อง
อยู่ทางใดล่ะยัน
บ้านโศกคลองอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม
อืมกุดลังเจ็บ
ไลฟ์สดชมฟรีแมนทั่วโลกเดมื้อนี้
รู้สึกใดน้ออำเภอกุดลังข้อยก็บ่เคยไปว่าจังหวัดสารคามนี่วะ
ฮะอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามอ้นไปบ่ยากหรอกเดี๋ยวนี้พญาผาน
กุดลังซะดอก อ๋อ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอันยากติดธุระไปยามเบ็ดยามก้างอยู่นี่เฮ็ดจั่งใดฮะนี่
เอา
ไปทันบ่ สมมุติว่าไปดึกๆ
เพิ่
นี่
นมีไลฟ์สดให้เบิ่งพร้อม ไลฟ์สดชมฟรีทั่วโลก มื้อนี้
สอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
สอดแจ้ง ถือว่าเป็นงานแรกแหกหมาน หลังจากที่เปิดฤดูกาล ส่งกำลังใจสำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ทางด้านของพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกวัดศิวดลนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ สมกับว่าเพิ่นพากันซ้อมอย่างหนักหน่วงเลย ก่อนที่จะเปิดฤดูกาล พอตั้งแต่เปิดฤดูกาล โอ้ย ทางด้านของพระเอกผู้นำทีมงานจนว่าเพิ่นน้ำตาไหลตัวพยาผาน
เป็นหยังล่ะ
เพิ่นดีใจ เฮ็ดได้แล้วจังซี่แหม
เอา ผู้ใดหาบ่พ้อพี่น้องขี่รถไปใกล้ๆ ก็สิเห็นอยู่ดอก ไฟบีมเพิ่นหลายแฮง
เป็นจั่งใดผู้เป็นพ่อก็บ่ยอมแพ้ว่าซั่นเถาะ ผู้เป็นลูกสาวก็บ่ยอมแพ้คือกัน เบิ่งกันวัดกันเลยพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับเนาะ ผู้ใดไปขอถ่ายรูปหลายกว่ากัน ระหว่างพ่อกับลูก FC แฟนคลับเบิ่งเอาว่าซั่นเถาะ
ครับ
แต่บางช่วงบางตอนที่บอสโจได้มีการเว้าออกมาก่อนที่จะวางสายจากลูกสาว สู้ๆ เด้อลูกจังซี่แหม ทางคุณก็สู้ๆ รู้ว่าลูกเหนื่อย รู้ว่าต้องเจอกับปัญหาหลากหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น แต่ความใจสู้ของลูกสาวจังซี่แหม ผู้เป็นพ่อสู้ ผู้เป็นลูกสาวก็สู้คือกัน
ครับ
ผู้เป็นลูกสาวสู้ ผู้เป็นพ่อก็สู้คือกันว่าซั่นเถาะ อ่ะ เป็นจังใดพ่อใหญ่คำผาน เจ้าสู้บ่เดี๋ยวนี้
ข่อยบ่ได้เกิดดอก
แนวใด
ข่อยถืกคุมกำเนิดไว้แต่โดนละ
เอาแนวใดพ่อใหญ่ผาน
โอ้ย บ้านข่อยว่าสิม่วนคักๆ พี่น้อง เอาเสียกผูกเอวเข้าไป
เอาเสียกผูกเอวไว้
ตกใจ เออ เดี๋ยวบ่คิดว่าข่อยสิอยากอายผู้แสบผู้สาวโลด เอา ช่วงนี้ก็ถือว่าไอ้นี่หลายอยู่ หมอลำพอได้เบิ่งหลายคือว่าล่ะพี่น้องผู้ใดไปบ่ได้ก็เบิ่งไลฟ์สดเด้อ
ค่ะ
เบิ่งฟรีเด้ หายากเด้ เออ คุมื้อนี้หมอลำนี่เพิ่นบ่ใคร่ไลฟ์สดเบิ่งฟรีปานใดเด้ นั่นล่ะ
ถือว่าสำหรับผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะ ใจใหญ่ใจเต็มก็คือ ช่วงนี้เป็นการจังไดล่ะ ฝากผลงานการแสดง แม่นบ่ ให้ FC แฟนคลับได้เบิ่ง เพื่อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นสิได้ติดต่อเข้ามารัวๆ ว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ่ะ บาดที่นี่เป็นจังไดด้านหลังเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เป็นพ่อบอสโจนี่ล่ะ ไปให้กำลังใจลูกเต้าสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฮอดหลังเวที พ่อใหญ่คำผาน
แม่น
ต้องเตรียมพร้อมว่าซั่นเถาะสำหรับวันนี้ เพราะว่าคนได้เบิ่งทั่วโลก
แม่น
สำหรับค่ำคืนนี้ต้องเอาให้เป๊ะ เป๊ะที่สุด เป๊ะยิ่งกว่าวันเปิดฤดูกาลว่าซั่น ทางด้านของบอสโจว่า อ่ะ เป็นจังได
อ่อนซ้อน
อ่อนซ้อน
ส่งกำลังใจเด้อ
ส่งกำลังใจ แนวใด
ยายไล
ยายไล อย่ามาคุมเซิงบ่
เออ ผู้นำทีมงานเนาะ ผู้จัดการเนาะ แล้วก็พระเอกวัดศิวดล เออ มานาเพชรบ้านแพง ฮักแพงวรัญญาพร เออ อันไผแน่
มีพ่อใหญ่ผาน
ไผแล้วนะ
บาดที่นี่เว้าถึงพ่อกานต์ชัย ข่อยเลื่อนมา ข่อยก็เลยเข้าไปในหน้าเฟซลาว
ปาดคนที่นั่นน่ะ
คนก็หลายคือกันว่าวงหนึ่งอยู่ชุมแพขอนแก่นคนหลายแล้วพี่น้อง หันมาเบิ่งทางลำเพลินโชว์วงสองอยู่สารคามนี่ ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคาม นี่คนกะอาญะคือกัน อันนี้ขนาดหัวเว็นเด้พ่อใหญ่ผาน ขนาดหัวเว็นเด้ที่พ่อกานต์ชัยเพิ่นลงไว้นี่
มีสังกะสีบ่น้องว่า
ดีใจสุดๆ จังซี้แหม
สิบ่มีอยู่บ่
เอางานใดมันก็ต้องมีสังกะสีคือกันนั่นล่ะ แม่นบ่ คือแม่นเพิ่นเอากำแพงเลยบ่
จักละเด้อ
ก็บ่มั่นใจคือกันเด้อนี่เด้อ งานนี่เด้อ
แต่ว่าคนหลายแฮง
คนหลาย
มาเบิดเลยบ่ สารคามเลยว่ะ โอ้ ผู้สาวตัวนั้นน่ะ ผู้สาวก็มีตัวนั้นน้อย
เอามันบ่อึดดอกผู้สาว เบิ่งแต่ผู้สาวหลาย หาเบิ่งผู้เฒ่านำแน่ หาเบิ่งแต่
โอ้ บักน้อยๆ บ่ได้ฟังลำดอกนั่นน่ะ
แนวใด
มันมากินลูกชิ้นซื่อๆ จักหน่อยมันก็นอนหลับตัวนั้น มันจะเล่นตัวซาแต่นั้น โอ้
ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งวงหนึ่งแล้วก็วงสอง ปลอดฟ้าปลอดฝน แม่นบ่ เห็นว่าบางคณะบางวงช่วงนี้เพิ่นมีการเลื่อนงานออกไปเด้อพ่อใหญ่ผาน นี่ล่ะ ครับ พายุฟ้าฝนจังซี้ล่ะ ส่งกำลังใจกันไป
แม่น ส่งกำลังใจมาเซาไฮ่เซานาพุ้นล่ะ
แนวใด
ตกลงมายังกระดอกกระเดียดว่าบักใดจูดบั้งไฟอยู่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ข้อยได้ยินเสียงบ่ได้ข้อยสูน นี่ไปจูดยังกระดอกกระเดียดแท้น้ำท่วมเขาก็บ่แห้งละซั่นดอก เอา พูดน่ะมาใหม่ๆ ปูสาดอยู่ก็มี ส่งกำลังใจ โอ้ อากาศดีตัวนี้เนาะ
อากาศดีนี่ล่ะ เพิ่นว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วเด้ ก็สิมีลมพัดวีวีแหน่จักหน่อย อากาศ
หมอลำดี อากาศดี พื้นที่เหมาะสม หญ้าตัดใหม่ๆ อ่อนนุ่มซะเหลือเกิน
อันนี้อยู่ในวัดสำหรับวงสองเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่ในวัด เอา จังซั่นล่ะน้อย
ฮะ
บ่เว้าหลายใหญ่ห้างนี่ข่อยฟ้าวไปเบิ่งไลฟ์สด
ฟ้าวไปเบิ่งไลฟ์สด
ไลฟ์ฟรีซ้ำตัวนี้
นี่มักของฟรีแม่นบ่
แม่น
อ้าว เป็นจังใด
อ๋อ เป็นผู้ใดไปนั่งเติร์ดๆ อยู่เทิงนางงานแล้ว
อ้าว บอสโจ บอสโจ เอฟซี แฟนคลับ ขอถ่ายรูปนำเพิ่นหลาย
โอ้ เวที เวที
อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเรื่องราวดีๆ ระหว่างพ่อกับลูก ความอบอุ่นใจจังซี้แหม ผู้เป็นพ่อก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจลูกสาว ไว้วางใจลูกสาวให้ดูแลวงหนึ่ง แม่นบ่ ผู้เป็นพ่อกับวงสองอาจสิบ่ทันได้ลงโตปานใด ไปให้กำลังใจลูกเต้า เพราะว่าถือว่าเป็นมื้อแรกแหกหมาน
ครับ
หลังจากเปิดฤดูกาลเป็นงานแรกเลยว่าซั่นเถาะ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ